มีเสือพ่อลูกคู่หนึ่งบังเอิญเดินมาพบกับหมาบ้าน้ำลายฟูมปาก พอพ่อเสือเห็นหมาบ้าก็รีบพาลูกเดินหลบหมาบ้าทันที เมื่อลูกเสือเห็นพ่อเสือทำแบบนั้น ลูกเสือรู้สึกผิดหวังในตัวพ่อเสือมากๆ เมื่อห่างไกลจากหมาบ้าแล้ว ลูกเสืออดใจไม่ไหว จึงได้ถามพ่อไปว่า พ่อครับ ใครๆก็เรียกพวกเราว่าเจ้าป่า แต่วันนี้พวกเราพ่อลูกต้องมาเดินหลบหมาแค่ตัวเดียว ผมรู้สึกเจ็บใจละอายใจที่มีพ่อเป็นพ่อจริงๆครับ พ่อเสือจึงได้พูดกับลูกว่า ลูกรัก ถ้าพ่อกัดกับหมาบ้าแล้วพ่อชนะ ลูกว่ามันน่าภูมิใจไหม ลูกเสือคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็ส่ายหน้า พ่อเสือยิ้มแล้วถามต่อว่า แล้วถ้ากัดกันอยู่หมาบ้าแว้งกัดพ่อ พ่อเกิดติดเชื้อพิษสุนัขบ้า ลูกว่ามันคุ้มกันไหม ลูกเสือคิดแล้วก็ส่ายหน้า พ่อเสือถามคำถามสุดท้าย และที่สำคัญดูหน้าตามันก็รู้ว่ามันบ้าลูก ถ้าเกิดพ่อกัดกับมันอยู่ แล้วมันเกิดเปลี่ยนมากัดลูกแทน แล้วพ่อต้องเสียลูกไปตลอดกาล มันคงจะเสียหายแบบประเมินค่าไม่ได้เลยใช่ไหม ลูกเสือทำหน้าตกใจ และรู้สึกว่าพ่อของตัวเองรอบคอบเหลือเกิน พ่อเสือเห็นลูกทำหน้าเข้าใจ จึงได้เสริมไปว่า ลูกรักถ้ามันไม่คุ้มค่า แล้วเราจะเผชิญหน้ากัดกับหมาบ้าไปทำไม ลูกจำไว้นะ ในชีวิตสัตว์บางตัวเดินผ่านไปก็ได้ ไม่ต้องไปปะทะกับมัน ลูกพยักหน้าอย่างเข้าใจ ไม่ใช่ใครๆ ก็คู่ควรจะเป็นคู่ต่อสู้ของคุณ คนบางคนไม่มีอะไรจะเสีย ถ้าสู้ด้วยมีแต่คุณเท่านั้นแหละที่เสีย อย่าด้วยอารมณ์ชั่ววูบหรืออีโก้บังตาทำให้คุณต้องเกิดความเสียหายแบบที่ไม่สามารถหวนกลับมาได้ จงมีสติแบบพ่อเสือ จงชนะใจตัวเองให้ได้ นั่นแหละเรียกว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ อย่าสู้กับใครเอาแค่สะใจ เพราะถ้าพลั้งไปอาจมีใครต้องเสียน้ำตาที่สูญเสียคุณครับ